สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เรามาเปิดไพ่กันเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ ไพ่ใบนี้เดี๋ยวขอปิดก่อน ขึ้นไพ่ The Sun นะคะ โอ้โห ใบแรกก็ The Sun เลย เนี่ย พลังงานของคุณนะ โอ้โห คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะ ความรักที่ที่ดีอ่ะ ดูสิคะ โอ้โห พลังงานสองใบนี้ดีมากเลย ชาวธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้าง โอเค มีในเรื่องของคนเก่าๆด้วยนะเนี่ย สองถ้วย คนเก่าที่ยังรักกันอยู่ มีโอกาสได้กลับมานะเนี่ย โอเค มา ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนะคะ พลังงานหลักพลังงานรวมของชาวธาตุน้ำ ในช่วงนี้บอกเลยว่าในเรื่องของความรักเนี่ย มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะ อ่า อาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ ที่รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ที่รู้สึกเหนื่อย ที่รู้สึกกังวลใจนะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณดูสิคะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมา อุ้ย ใบนี้ก็เป็นสิบถ้วย ดีมากๆเลยอ่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว ถ้าคุณแบบอยู่เคียงข้างกันมาเสมอ คุณยังไม่ได้แบบถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ นกบอกเลยว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอน จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่มั่นคงมากขึ้น ความชัดเจน การวางแผนอนาคตร่วมกัน คนที่แบบอยู่กันมาขนาดนี้นะ พยายามเพื่อกันมาขนาดนี้บอกเลยว่าเป็นพลังงานของเนื้อคู่ของคุณแน่นอน ไม่งั้นคุณไม่ได้ลากยาวมาขนาดนี้หรอก คุณไม่ได้แบบเอ่อพยายามกับความสัมพันธ์นี้ขนาดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ดวงชะตาของชาวธาตุน้ำเองอ่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทิศทางที่ดี คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน บางท่านบางคนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้เลยนะ แล้วทีนี้สำหรับบางท่านบางคนเนี่ย อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วเรารู้สึกว่าเหนื่อยท้อเหลือเกินนะคะ อาจจะมีการแบบจบกันไปเลิกรากันไปเนี่ย นะ คุณก็จะมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่เดอะซันกับไพ่สังฆราชเนี่ย เป็นพลังงานของความรักครั้งใหม่ ความรักที่ใช่ เอ่อ คู่บุญคู่บารมีของคุณ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คือเข้ามาแล้ว ส่งเสริมชีวิตคุณดีมากๆเลย คนคนนี้ คนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ย มีแต่ความสุข นะคะ คนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น จากที่ชีวิตคุณดีอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้เข้ามาก็มาส่งเสริมคุณขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนเด่นคนดังนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ได้ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคนเก่านะคะ มีความเป็นไปได้นะ ว่าเขาจะติดต่อคุณมา อ่า คนที่ห่างหายกันไป คนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะ โอ้โห มันไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์มันยากเหลือเกิน หรือว่าก่อนหน้านี้คุณและเขาไม่มีโอกาสได้เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะคะ ห่างหายกันไปเนี่ย มีคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ ยังไงก็กลับมาแน่นอน ประมาณว่า คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ถ้าคุณยังนึกถึงเขาอยู่ มีเขาในใจอยู่นะคะ และเขาก็ยังรักคุณอยู่ มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ แล้วก็จะมีโอกาสได้กลับมา เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้อย่างแน่นอนนะคะ ได้ลงเอยกันแน่นอนเลยนะ สำหรับคนที่เป็นเนื้อคู่กันนะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างชาวธาตุน้ำ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างคะ หนึ่งไม้โอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาหรือว่าการขอโอกาส จากใครบางคนที่มีการแบบห่างหายกันไปแล้วจบกันไปแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วย ความรักที่ดี ความรักที่ใช่ คนใหม่ๆ อาจจะเข้ามาปุบปับฉับพลันได้ด้วยนะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำค่ะ โอ้โห ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำเองอะดูมีพลังดูแบบ โดดเด่น มีใครเห็นก็อยากจะเข้ามาพูดคุยด้วย อยากจะมาสานความสัมพันธ์ด้วยนะ นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย บางท่านบางคนยังรอคนเก่า ยังรักคนเก่าอยู่ ต่อให้คุณเจอโอกาสที่ดีแค่ไหน คุณก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆได้ คุณก็จะรอคนเก่าไปอะไรประมาณนี้เนาะ ในกรณีที่คุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกันน่ะ อืม มันก็เลยทำให้ เรากับเขาเนี่ยมันยัง มันยังแบบ ปล่อยกันไปไม่ได้ประมาณนั้น ทีนี้สำหรับคนที่ ที่จบความสัมพันธ์ไปนะคะ คนที่ไม่ใช่เนี่ย คนใหม่ๆที่เข้ามาคุณก็มีความรู้สึกกังวลใจนะ อาจจะด้วยความที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูมีตัวเลือกนะคะ หรือว่าเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเขามากนัก เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นคุยกันก็ได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณหน่อยค่ะ แปดดาบเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะ นกบอกเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ นะ ถ้าคุณอยู่ในกรณีไหนก็ลองเลือกฟังดูนะคะ คนเก่ายังลืมคุณไม่ได้ ยังรักคุณ มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณ เขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดรับใครได้เหมือนกัน ตอนนี้อาจจะโสด อ่า คือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปนะคะ ในช่วงที่ไม่มีคุณน่ะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ Justice อาจจะคิดดีแล้วนะคะ ตัดสินใจดีแล้ว ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณก็เจ็บปวด เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ เขาคิดแล้ว เขารอเวลาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะติดต่อคุณมา นกมองว่าคนเก่าๆเนี่ย จะติดต่อคุณมาอยู่แล้วนะคะ ขึ้นไพ่แปดไม้นะคะ เป็นไพ่สรุปเนาะ คุณและเขาอ่ะจะได้คุยกัน ได้เคลียร์ใจกัน ในกรณีที่ยังรักกันอยู่นะ เขาจะกลับมานะคะ คนที่คุณรอคอย เพราะว่าเขาก็ยัง ปรารถนาความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่รักการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรา ด้านบัญชี หรือว่ารักษาความยุติธรรมก็ได้ อ่า ขอดูนะ สำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนคนนี้นกมองว่า เขาจะทำให้คุณรู้สึกคลายความกังวล คลายความกลัว ถ้าคุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์หรือเครื่องมือสื่อสาร คนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ ขึ้นหนึ่งเหรียญน่ะ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ นะ คนที่ใช่ คนที่แบบ เขาอยากจะสานความสัมพันธ์ด้วย เขาจะทำทุกอย่างให้คุณน่ะ มั่นใจในตัวเขานะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่สำคัญกับเขา แล้วเขาคงจะไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน คนคนนี้จะทำทุกวิถีทางอะ เพื่อที่จะได้ครอบครองหัวใจคุณนะคะสำหรับคนใหม่ๆ โอ้โห ขึ้น Judgment เนี่ย คนที่ใช่ความรักที่ปรารถนา ความรักที่เขาอยากจะเจอ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อวยพรให้กับความรักของเขานะคะ หยิบยื่นคุณเข้ามาในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาได้รับพรพิเศษ อ่า วิเศษอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ด้วย อืม คุณคือความโชคดี คุณเป็น ข่าวดีในชีวิตเขา นกมองว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนเก่านี่ยังไงก็ขอกลับมา ขอกลับมา เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้อยากจะได้รับโอกาสจากคุณ แล้วก็การที่คุณให้โอกาสเขาเนี่ย มันมีคุณค่ามากๆเลย เขาจะทำให้ดีที่สุด เขา เขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปอีกแล้วอะ เนาะ ประมาณนั้นเลยอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง ชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง คนโสด คนใหม่ๆจะเข้ามานะคะ ผ่านทางเครื่องมือสื่อสารหรือเข้ามาเร็วๆนี้โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะ คนโสดนะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาสองเหรียญ Queen of Cups เอ่อ Queen ถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Queen ถือดาบ ธาตุลมเมถุนตุลกุม พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือคนที่มีความเพรียบพร้อมในชีวิตแล้ว แต่ว่ายัง ขาดความรักดีๆเนาะ ตัวคุณเองอ่ะ น่าจะเป็นคนที่แบบว่า หาคนถูกใจยาก เปิดใจให้กับคนอื่นยาก คนที่ไม่ใช่คุณก็จะไม่ให้โอกาสเลยนะ คุณจะเป็นคนแบบนั้น เป็นคนที่ตรงชัดเจน เด็ดขาด มีความเป็นผู้นำสูง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ตัวคุณนะ มีเสน่ห์ มีความเย่อหยิ่งในตัวเองด้วยนะ ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณอยากเห็นการที่เขาจะพิสูจน์ตัวเองค่ะนะ รวมถึงคนเก่าๆที่กลับเข้ามาด้วย คนใหม่เนี่ยนะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย คุณอยากให้ ให้เขาอะพิสูจน์ตัวเองว่าคุณจะ ไม่ต้องเสียใจหรือว่า เจ็บปวดอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเปิดใจให้กับเขา คุณต้องเห็นว่าเขาจริงใจกับคุณมากๆ อะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะเห็น การแสดงออกของเขา ความจริงใจของเขา อยากให้เขาเปิดเผย เอ่อ ในสิ่งที่ควรจะรู้ มากกว่านี้ ถ้าคุณคุยกันรู้จักกันนะคะ คบกันอยู่เนี่ย คือเราอยากจะรู้จักตัวตนของเขาอะให้มากขึ้นกว่านี้ ให้เขาเปิดเผยกับเรามากกว่านี้ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณแค่มีความกลัวอยู่ ชาวธาตุน้ำคุณเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมา ไม่แปลกเลยนะที่คุณจะปกป้องหัวใจตัวเอง เพราะว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อการที่เราจะเสียใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะชาวธาตุน้ำคุณก็อยากจะเห็น การกระทำของเขาให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าเขาจริงจังนะ แล้วก็ เราไม่เสี่ยงที่จะเสียใจใช่ไหม ถ้าเรารักเขาอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นคนเก่ากลับมาเนี่ย นกมองว่าตัวคุณเองก็อยากให้โอกาสเขานะ เพียงแต่ว่า เขาจะต้องทำให้คุณรู้สึกมั่นใจว่าคุณจะไม่เสียใจอีกแล้ว เขาจะไม่ทำให้คุณ เจ็บปวดหัวใจอีก ถ้าเขาทำตรงนี้ได้ นกมองว่าสำหรับคนที่รอคนเก่านะ ยังรักคนเก่าเนี่ย คุณอะ ให้โอกาสเขาอยู่แล้ว เนาะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึง โอ้โห ดูสิคะ ไพ่ใบนี้ สิบเหรียญ คนที่กลับมายังไงก็เป็นเนื้อคู่กันแน่นอนเนาะ การเริ่มต้นใหม่ การเคลียร์นะคะ การติดต่อสื่อสาร การง้อ การเข้าหานะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าก่อนเนาะ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาอยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ อยากให้คุณ ตัดสินใจอีกครั้ง อยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็จะชัดเจน เขาก็จะชัดเจนแล้วก็ จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความรักของเขาในความสัมพันธ์นี้ด้วย ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไงก็ตาม หรือว่าดูไม่ได้มี การวางแผนอนาคตอะไรร่วมกันเนี่ย การกลับมาครั้งนี้ชัดเจนมากขึ้น เขาจะมาง้อคุณนะ คนเก่าๆอ่ะ แต่นกว่าการกลับมาครั้งนี้เขาพร้อมมากๆแล้วนะคะ ที่จะ สานความสัมพันธ์กับคุณ ที่จะแบบ ชัดเจนหรือว่า วางแผนอนาคตร่วมกัน ขึ้นสิบเหรียญน่ะ อาจจะว่าได้ด้วยเรื่องของความพร้อมทางฐานะ ทางสังคมนะคะ เรื่องของการเงิน ทุกอย่างเขาน่าจะพร้อม ถ้าก่อนหน้านี้คุณและเขาอาจจะห่างหายกันไป เพราะความไม่พร้อมอะไรบางอย่างในชีวิตเขา หรือชีวิตเขาเกิดปัญหานะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบเออจัดการปัญหาชีวิตเขาด้วย หรือว่ามีคุณไปด้วยได้เนี่ย นะ บางทีอ่ะคนเรามันต้อง ต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนกรู้สึกว่าในกรณีแบบนี้คุณ คุณเป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วนะคะ เพราะ เพราะคุณก็เข้าใจเขาแล้วคุณก็ยังรอเขาอะไรประมาณเนี้ย คุณให้เวลาให้โอกาสเขา แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ ในกรณีที่ ไม่ได้สานความสัมพันธ์กันก่อนหน้านี้ คนเก่ากลับมาชัดเจนนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณ พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณทุกๆอย่างทั้งความรู้สึก หัวใจของคุณ แล้วก็อยากจะดูแลคุณให้สุขสบายด้วยเมื่ออยู่กับเขา Justice ก็อาจจะเป็นเรื่องของการจดทะเบียน เรื่องของเอกสารได้ด้วยนะ อืม บางคนเนี่ยห่างหายไป เขาอาจจะต้องไปเคลียร์ตัวเองนะ เออ เพื่อให้พร้อมกับที่จะมีคุณในชีวิตของเขาก็ได้ ถ้าเป็นคนใหม่นะ ถ้าเป็นคนใหม่คุณคือโชคชะตานะคะ เป็นพรหมลิขิตของกันและกัน อย่างที่บอกว่าเป็นเนื้อคู่ คุณจะได้เนื้อคู่ที่ดีมากๆเลยอะ เนื้อคู่ที่ดูแลคุณดี แล้วก็เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าเขาไม่สิบเหรียญเนี่ย ถ้าฐานะ คืออาจจะเป็นไปได้นะ อันดับแรกคือฐานะดีมาก มีความมั่นคงในชีวิต อ่า คือ support คุณได้ทุกอย่างอ่ะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาแล้วก็มีความแตกต่างกันด้วยนะ แต่เขาจริงจังกับคุณแล้วก็ชัดเจนมากๆเลย พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณเนี่ย หรือนะคะ ถ้าเขาไม่ได้แบบ โอ้โห ร่ำรวยขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วส่ง ส่งเสริมให้ชีวิตคุณน่ะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สิน มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยอ่ะ เออ แล้วคุณอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวของคุณได้ด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ดูแลได้หมดเลย คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัว คุณโชคดีมากๆ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาชัดเจนกับคุณนะคะ แล้วก็รักครอบครัว ดูแลคุณดีมาก คุณจะมีความสุขมากอยู่กับคนคนนี้ คุณอาจจะมีความแตกต่างกันทุกๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษา เรื่องของวัย หรือว่า เอ่อ ศาสนาวัฒนธรรม เวลาที่แตกต่างกัน แต่คุณและเขาเนี่ยเหมือนเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนใดอ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องมาเจอกันอ่ะ มันเป็นพรหมลิขิตจริงๆนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ คุณโชคดีมากเลยที่คุณได้เจอคนคนนี้ ความรัก ความรักที่ดีงาม อืม ก็เป็นไปได้ทั้งคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่าคนเก่ากลับมาก็ได้นะ คุณก็ลองดูว่าพลังงานไหนเป็นของคุณนะคะ ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์ เดี๋ยวขอเก็บศัพท์ใหม่เนาะ ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ทิศทางความสัมพันธ์ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ Queen of Cups คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบอธิษฐานในเรื่องของความรักหรือเป็นคนที่ เอ่อ เซนซิทีฟนะในเรื่องของความรักก็ได้นะคุณเชื่อในเรื่องของรักแท้ก็ได้คุณอาจจะโสดมานานในบางท่านบางคน เหมือนกับสิ้นสุดการรอคอยอะ ถ้าคุณโสดมานานอะความรักครั้งใหม่จะเข้ามาแล้วคนที่จะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู ความรักที่คุณเคยปรารถนานะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออธิษฐานในใจก็ตามว่า คุณอยากเจอความรักแบบนี้ความรักที่จริงใจความรักที่ทำให้เรารู้สึกหัวใจฟูในทุกๆวัน คุณจะได้เจอแล้วนะคะทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะเจอกับคนใจดีคนที่เขาจริงใจกับคุณ ความรักที่คุณปรารถนาหรือถ้าเขาคนนี้เป็นคนที่เคยห่างหายจากชีวิตคุณไปนะชาวธาตุน้ำแล้วคุณเนี่ยก็ยังรักเขายังรอเขายังยังเชื่อว่าเขาจะกลับมาเนี่ยเขาก็จะกลับมานะขึ้นไพ่แปดถ้วย The Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรคุณ สามถ้วยนะคะข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณกำลังจะมาแล้วนะเนี่ยในถือเหรียญคนทางไกลคนที่อยู่ ห่างไกลจากคุณก็ได้ The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการเดินทางด้านภาษานะคะ เอ่อหรือว่า รักแท้ของคุณที่คุณรอคอยกำลังจะมาแล้วนะคะสำหรับคนโสด Justice ความรักที่ชัดเจน ความรักครั้งนี้ คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ คนโสดนะคุณจะได้เจอกับคู่แท้รักแท้ของคุณ แม้ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะยังไงก็ ดึงดูดซึ่งกันและกันเพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน คนเก่าก็เช่นกันนะถ้าคุณยังรอเขาคุณยังรักเขาอยู่เนี่ย คุณและเขาก็ได้กลับมาแน่นอนนะคะในความสัมพันธ์นี้ ดูสิคะบางคนไม่เปิดใจให้กับใครเลยอะ ถือเหรียญเหรียญนี้เอาไว้ อยู่บนตัก จ้องนะคะ คือไม่เปิดใจให้กับใครเลยยังรักคนเก่ายังรอคนเก่าอยู่ เขาจะกลับมานะ ขึ้นพลังงานของชาวราศีพิจิกนะหรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาก็ได้นะ คนเก่าคนที่คุณรอนะมีโอกาสได้กลับมาอย่างแน่นอนด้วย ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังใครชอบพลังงานนี้แล้วก็พลังงานนี้ตรงกับคุณก็ขอให้คุณรับไปแล้วก็ขอให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณโดยเร็ววันนะคะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองแอดไลน์มาได้ค่ะตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ